มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระสันติ เพื่อนพระปีนเสา จี้ถามอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม มะม่วงโตจากเมล็ดหรือโตจากอะไร กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากนะคะ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยพูดคุยกรณี พระระดับอาจารย์สี่รูปรวมตัวกันออกมาคัดค้านการสอนธรรมของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ว่าเป็นการสอนธรรมะที่ไม่เหมาะสม ทำร้ายคณะสงฆ์ ให้ได้รับความเสื่อมเสีย โดยหนึ่งในพระที่มาร่วมรายการคือพระอาจารย์สันติฐานิสโร ผู้ดูแลสำนักวิปัสสนาสันติสถิตธรรม ที่เคยเดินทางมารายการโหนกระแส แต่ไม่ได้เข้ามานั่งในรายการครั้งก่อนมาในฐานะของเพื่อนของพระธีระนะคะ หรือพระปีนเสา เนื่องจากเป็นพระที่สนิทสนมกัน แต่วันนี้บอกว่าขอมาทำหน้าที่แทนพระปีนเสาค่ะ ในการตอบโต้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ช่วงหนึ่งของรายการพระสันติพูดก็คือ การที่อาจารย์เบียร์ออกมาพูดเรื่องของการปลุกเสกพระเครื่องเป็นอวิชชาเป็นเดรัจฉานวิชา พร้อมทั้งเปิดคลิปของอาจารย์เบียร์ในรายการด้วย อาจารย์เบียร์ชี้แจงว่าสิ่งที่พูดได้แยกแยะเป็นสองกรณี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ